วันนี้ก็มาอยู่กับช่องแอลฟี่ฉายาเจ๊ไข่ต้มนะคะ
เอ
แล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะไปเดินเล่นกันที่ไหนเนาะใช่ไหม
จ้า
เราจะขับรถเล่นกัน
จ้า
ไป ไปกันค่ะทุกคน เราไปทางไหนดี ไปทางนี้ไหม
จ้า
หน้าหนาวนะคะทุกคนแดด อารมณ์ดี อากาศดีนะจ๊ะทุกคน ก็เลยต้องแบบไป ขับรถเล่นเนาะใช่ไหมคะ
ใช่
เออขับรถเล่นกัน
โบ โตดีหมาไม่มีอะไรหมาไม่อยากเดิน
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ อาจจะได้ยินเสียงลมเนาะลมน่าจะเข้ากล้องนี่นะคะ กัดก็เข็นไป แล้วก็เข็นน้อง กัดก็ปั่นจักรยาน ใช่ไหม
ใช่โต
นี่นะ
โตนี่มีหนังไหม
นี่ทุกคน
โต โตนี่ก็นี่
ไป เราจะตั้งกล้องไว้ในตะกร้ากัดนะทุกคน อ่ะ ไป
ใช
ขับรถกัน
่
ไม่ต้องซิ่งมากนะ โอเคไหม ไปกันจ้า ก็คือ พาน้องออกมาเดินเล่นนั่นแหละทุกคน ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
เสียงปลาส้ม ไง ไง
ไปก็ไปก็ขับรถไปเลย ข้างหน้าก็อีกยาวไกลนู่นไง
อุ้ย
พ่อมาแล้ว
ข้างใน เข้ามาแล้ว
อุ้ยพ่อมาแล้ว
ว้าย
ไปหาพ่อไหม เล่นกับกล้องด้วยคุยกับกล้องด้วยสิ เว้ย
ว้าย
เร็วกินขนมเปล่า
จะไปไหน
กินขนมด้วย
เดินเล่น
ไปกินขนมกัน เร็วช็อกโกแลตช็อกโกแลต เร็ว
ทุกคนเราต้องวนกลับนะเพราะว่าเราจะไปกินหนมแหละ
จะกินขนมนะ
ไปตามพ่อไป
ตามพ่อไป
ตามพ่อไปเนาะ ใช่เดี๋ยว
โอ๊ย พ่อไปแล้ว
ใช่ค่ะทุกคน
ตามพ่อไป
ก็ตามพ่อไปก็ขับจักรยานใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> ช่วงนี้อาจจะลงคลิปบ่อยนะ
เฮ้ยเอาร้านปีกา
ร้านขนมปิดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแม่มา
ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศด้านนอก
เอ้ารถใหม่ไปไหนแล้วรถใหม่อ่ะ ฮะ โอ้เก่งว่า
มีคนแซวตลอดทางเลย เดี๋ยวไปหาพ่อก่อน
จะกินไปหา
นี่ไง พ่ออยู่ตรงนู้นไง
พ่อหนูจะใจ
กล้องก็อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะเพราะว่า
เอ้า พ่อ
เดี๋ยวยายแต้วเอาไปหมดแล้ว
ทำฟัน กล้องก็อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยเพราะว่า รถ ทางมันกระลุกกระหลักไง
เฮ้ยแอร์พ่อไปแล้วพ่อไปไหนเนี่ย
ไปขับรถเล่นไง
ใช่
ขับรถเล่นเหมือนกัดเลยใช่ไหม
ใช่
ไป เราไปต่ออีกเนาะ
ใช
ไปต่อ่เนาะไปต่ออันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วตอนนี้ ถึงบ้านแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อใช่ไหม
ใช่
ทางนี้จะมีหมานะสิ ใช่ไหม
ใช่
กัดจะได้ลง YouTube อีกแล้วนะคะ
อย่าไปเลย
ช่วงนี้ลงคลิปบ่อยหน่อยเพราะว่า แต่เพิ่งลงคลิปไปล่าสุดก็คือ คลิปเล่น Roblox คนดูแค่2 คนเอง โอ้โห เดี๋ยวจะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปไอ้นี่แล้วนะ ซากุระ กล้องก็อาจจะกระตุกกระตุกเลย
โอ้
วาย
ยอะไรอ่ะ
กล้องกระตุกเลยการ์ด กล้องกระตุกกระตุกเลยย่า
จะรู้ ก็ว่าไปแล้ว
กล้องกระตุกเลยอะการ์ด
ไป
ไปกันเล
ไปกันเล
ย นุ่นมองกล้องนุ่นมองกล้องมองกล้องด้วย
ย
แบะแจะแจะ ช่วงนี้ไม่ค่อยกัดลง YouTube เพราะว่า บางทีก็ดื้อบางทีก็ไม่ดื้อนะบางทีก็น่ารักบางทีก็ดื้อ ใช่ไหม
ใช่
บางทีก็ตีแอลอะไรอะไรไม่รู้อยู่ดีๆก็โมโห ใช่ไหมขึ้นไปเล่นบนเวทีเปล่า
รุ่นไปด้วยไง
เล่นบนเวทีเหรอ
ไป
คนเดี๋ยวเราไปขอแม่ก่อนเนาะโอเคไหม
เ
เดี๋ยวเราไปขอแม่ให้ ไปเข้าปื๊ด ลูกกระเด้งู
อ
ลูกกระเด้งกล้องจะล้มไหม
เก่ง
ไม่ล้มเฮ้ย แต่กล้องเอียงๆนะจ๊ะทุกคน
ไหม
ดูไปก่อนเนาะ แต่ก็ขอบคุณถึงติดตามมาถึงทุกวันนี้ ขอบคุณนะ
เป็นตัวนะ
Thank you
จริงจิ้ว
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ก็บอกก็เวดีก็ว่า
กัดเมื่อยขากัดเอาขาวางไว้ก่อนก็ได้นะ
จะพี่บัวอยู่อาจารย์เก่งอาจารย์จะโก้ต้องนอนผิด
นี่ไงเม็ดป๊อปแป๊ะเนี่ยกัด เอาเม็ดป๊อปแป๊ะไหม
เอา
นี่นะทุกคน เม็ดป๊อปแป๊ะ นี่ เอาไหม
เอาดิ
มา เยอะเลยนะ เอา ทำดีๆ กัดบดเลยคนเดียวไม่รู้ เอาไว้ ใส่ด้านหลังก่อนนะจ๊ะ ไปต่อ อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยฮะ
เล่นอันนี้นะ
ไป ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น น่ะเห็นไหมหล่นเลย มองกล้องด้วยนะมองกล้องด้วย
อุ้ย อุ้ยจะคุกไป นะนะ
โอ้โหติดไว้จังหวะหลายรอบแล้ว
เขาก็เจอไปงั้นแหละทุกคน ว่าเราขับรถเล่นกัน ใช่ไหม เราก็ขับรถเล่นกัน เราขับรถเล่นกัน เราขับรถเล่นกันเนาะ
เนี่ยมีโปรแฟเต็มเลย
การ์ดกล้องเอียงนั่นนะ นี่ ก็วางไว้ตรงนี้เลย ได้หรือเปล่านะ <laughs> ได้ด้วยไป
ไอ้กลัว
นี่นะทุกคน ตลอดทางเลย แล้วก็ขับไปเข็นไป
ว้าไป
เข็นไปขับไป
เฮ้ยว่ามีโปรแฟเต็มเลยเนี่ย
โอเค ถึงบ้านแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย